สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็รอน้ำแข็งเย็นๆนะคะ <laughs> มาใส่น้ำแล้วก็ยังไม่เสร็จนานะคะ อีกวันพรุ่งนี้ถึงจะเสร็จเนาะ เหนื่อย ลูกชาวนาก็ต้องทำนานะคะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูการไถนาของที่เชียงตุงนะคะ ไถนายังไม่เสร็จเนาะ อียะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปแจกเขาก่อนนะ น้ำเย็นๆมาแล้วค่ะ น้ำเย็นๆ
น้ำเย็นๆมาคำหลอมเนี่ย
<laughs> คำหลมอ่ะ
อุ่นก็พูดเลย
<laughs> ติดลมติดลม
กินได้อ้อมเลยว่าน้ำเย็น
โอ้สุดยอดนะคะ น้ำไหมมา ว้าว
กินนะพี่บุ๊
<laughs> มาเตอน้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเย็นค่ะ
ถามเลยเป็ดกำเน้นมาตุก
มาเตออาโลลมก็นี่
นั่นน่ะ
ไปเจ้าน้ำ
นี่เหรอเนี่ย
กินเหนือกำเนี่ย
ดำทำลง
คำลมอันนี้
ถึงสมาปอเอาเป็นเอวนะ
โอ้มาซื้อตั้นเน่จอยค่อยพักอ่ะ
ถึงก็ได้
ถึงอะไรอ่ะ
นั่นหลอมเจ๊กเอวเลยเนาะ
บอกอ่ะ
ให้กินให้เอาเลย
จีน่า อ่ะ
นั่งขวาง ตัดความนะ
บอกอ่ะ น้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเย็นไปกินน้ำ
เรื่องกินนะ
กินนะ
กินเอากินเอา
อ๋อกินก็กินไป โลกายาวเต เห็นกาบตกใจตกคอ มายาวขนาดนี้ ให้กินน้ำเย็นเย็น น้ำเย็นเย็น น้ำเย็นเย็น ให้กินน้ำกว่าเก่าเนอะ อ๋อ ฮัลโหล กายาวเตะเนี่ยมันตัดอันนา มันได้ตัดยาวแล้วเนาะมันได้ตัด ปลายมันเนี่ย โอ้ย ฮัลโหล
ที่นังดำกิน
ทีนะกะ นี่เดี๋ยวเราก็มาช่วยเขาช่วยพี่เขาตกก้านะคะ ตกก้า วิวอากาศสวยมากฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ ส่วนพี่เขยก็ เป็นคนไถนา นี่นะคะ ก็ส่วนมากเนาะผู้ชายจะเป็นคนหาบก้านะคะ หาบก้าหรือว่าตกก้านะคะ เพราะมันเป็นงานที่ค่อนข้างหนักเนาะ ผู้ชายก็จะไถนากันแบบนี้นะคะ ทำไมถึงไม่เห็นผู้ชายเนาะเวลาดำนาดำอะไรเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะ หน้าที่การดำนาก็เป็นผู้หญิงเนาะหน้าที่การไถนาหาบก้า นะคะ เป็นงานที่หนักนะคะ ก็ให้ผู้ชายทำไปเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่เขยนะคะ ที่ไถนาเนาะ การไถนาของเชียงตุงนะคะ ก็จะเดินตามเนาะ เดินตามไถไปไถมาให้มันละเอียดนะคะ เพื่อที่จะดำนา สะดวกง่ายไวเนาะ ค่ะอันนี้คือจะเป็นการไถนานะคะ ก็จะเดินตามเนาะยังไม่พัฒนาเหมือนที่ประเทศไทยนะ เห็นเขาแบบใช้รีโมทเอาเองเนาะ นี่ค่ะ ก็อันนี้เราจะเดินตามนะ นะคะ ยังไม่มีการใช้รีโมทนะคะ ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปที่ช่วยเขาตกก้าดีกว่าค่ะ <laughs> ถึงแม้ฝนจะตกนะคะ ชาวนาก็ไม่หวั่นกับการดำนาต่อนะคะ ก็ไวเตยเนาะ ไวเตยไว พยางนะคะ ก็ดำนาต่อไปค่ะ คือเราก็เปียกฝนไปนะคะ อโลพงสีเพฝนยังหมดจงผมมาครับอโล
เอามันต้อง นี่โคกามันคือแบบเอ้ย นี่หนังอย่างเงี้ยนะสว่าง ก็ไม่ควันกัน อันจิ๋วเลย เรา เด็กหวนหมดแล้ว เดี๋ยวมาเต้น
พวกนี้อีปีอีปีอีปี
นี่ชาวเชียงตุงนะคะ ก็จะมีเตยใบอยู่นะคะ เพื่อกันแดดกันฝนเนาะอันนี้คือเตยนะคะ ที่เขาใบกันนะคะ ในการดำนาเนาะ
นี้เราต้องใช้เครื่องดูดน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำไม่พอเนาะ ต้องใช้เครื่องดูดน้ำ ดูดจากตรงนี้มาเลยค่ะ ดูดจากน้ำในนี้ ไปดูนะ เขาใช้เครื่องอะไรดูดน้ำ ก็เครื่องจักรนะคะ นี่อ๋อเครื่องจักรดูดจากในนาขึ้นมานะคะ เครื่องจักร ตับเตนา
ร่องไ
ฮะ
ออกอีกน้อย
อ๋อ คุณดอกอีน้อยเนี่ย
ออกทางค้าง
อ๋อ ห้องฮะ ขุด ต้องขุดดิมเตนาออกนิดนึงนะคะไม่ใช่ขุดออกเขา ไถน่ะเนาะ
ตีมันสูง
อ๋อให้เตนามันสูงขึ้นนะคะ หาบก้า ค่าแรงหาบก้าก็ประมาณ 15,000 นะคะ 15,000 จ๊าดเนาะ 15,000 จ๊าดก็ไม่ถึง300นะคะ หนักนะ มันเป็นแรงผู้ชายเนาะ อันนี้ก็ยัง ผู้ชายช่วยดำนานะคะผู้ชายคนเดียว มาช่วยดำนา
那你太的，呀，那个就
อาจจะเมา
呀，啊，不要不丢了丢啊，那อายุ钱，
คุยกัน
然后กูยอมจ้าเขาฮู้ฮู้ฮู้
ฮะ
เขากูยอมจ้า เราหม้ออ่ะ
คุยกับไผ กูกับไผ
นั่งมาที่
ว่าเลยเปิ่นตีเลี้ยวอ่ะนี่
ไม่ได้ไอ้กูได้
เปิ่นตีเลี้ยวเนี่ยกับโลกหน้าว่ากันเลย
นั่งน้อง
เออ กันแล้ว โอเคนะคะตอนนี้ก็เสร็จนาเรียบร้อยแล้วค่ะทำไปทั้งหมด4วันด้วยกันนะคะเพราะว่า มีทั้งหมด4หัวเนาะ4แปลงนั่นเองนะคะ4แปลงก็คือทำทั้งหมดเนี่ยคือจะมี4เจ้าด้วยกันนะคะก็คือมีข้างหลังมีตรงนั้น3แปลงนะคะก็คือทำทั้งหมด4วันเนาะกว่าจะเสร็จนะคะก็วันนี้นะคะใหม่ก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการดำนาไถนากกนาแบบนี้นะคะจะหมดไปเท่าไหร่แล้วคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่แล้วจะคุ้มกับการทำนาไหมนะคะ น่าจะคุ้มแหละถ้าไม่คุ้มก็แม่คงไม่ทำให้เหนื่อยใช่ไหมคะ <laughs> ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ขายข้าวก็ถูกเนาะก็เพิ่งจะขึ้นมานี่เองเพิ่งจะขึ้นมา 2-3 วันเนาะขึ้นมาประมาณตอนนี้น่าจะ 15,000 แล้วล่ะเนาะข้าวนะคะก็คือ ที่ใหม่เขาทำเนี่ยคือค่าใช้จ่ายที่ใหม่เขาทำเนี่ยเป็นการดำนาไถนากกนาเท่านั้นเองยังไม่รวมค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกี่ยวข้าวปาดข้าวหรือว่า อบข้าวหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะไม่รวมค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคะอันนี้คือรวมค่าใช้จ่ายที่ดำนาเองนะคะก็ไปดูกันนะคะว่าหมดไปเท่าไหร่เนาะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการดำนานะคะ หมดไป 3,295,500 จ๊าดนะคะตกเป็นเงินไทยประมาณ
500 บาทเลยทีเดียวนะคะโอ้แพงเนาะค่าใช้จ่ายในการทำนานะคะ แล้วก็ จะได้ข้าวกี่กองแบบเนี้ยที่เชียงตุงเขาจะคิดเป็นข้าวกองหนึ่ง แปลงหนึ่งเนาะแปลงหนึ่งจะ ได้กี่กองนะคะอย่างเช่นว่าโหหนึ่งเขาจะเรียกว่าโหเนาะโหนี้ได้ประมาณ13กองโหนี้ได้15กองโหนี้ได้10กองอะไรเนี้ยก็คือมารวมๆกันนะคะก็คือนาข้างหลังที่มันเขาทำเนาะที่ติดกับวัดเจดีย์หนองผานะคะ ก็ได้ประมาณ13กองนะคะแล้วก็นาข้างบนนะคะ3แปลงเนาะ3แปลงก็คือ3โหนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ50กว่านะ50กว่า52ประมาณนี้เนี่ยประมาณ นั้น50กว่ากองนั่นเองนะคะเขาจะคิดเป็นกองเนาะกองหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ข้าวกี่ถุงอีกนะคะก็ต้องไปดูกันนะคะอยู่ที่เราดูแลว่าข้าวจะดีแค่ขนาดไหนแต่ละปีอ่ะคือมันก็ไม่เท่ากันเนาะแต่ละกองก็ไม่เท่ากันด้วยบางทีก็นาตรงนี้บางทีหญ้ามันขึ้นเยอะอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ข้าวเยอะก็มีแบบนี้นะคะบางปีก็ได้ข้าวเยอะก็มีเมล็ดแบบดีอะเนาะบางทีกองนึงก็ได้เป็น13ถุงบางทีก็15ถุงขึ้นไปอะไรแล้วแต่ข้าวด้วยนะคะก็หลายคนถามเข้ามาว่าทำไมการดำนานะคะทำไมไม่มีผู้ชายเลยนะก็เพราะว่าเชียงตุงก็เขาแบ่งหน้าที่กันเนาะผู้หญิงก็จะเป็นคนดำนานะคะส่วนผู้ชายก็จะเป็นคนไถนากกนาหรือว่าตกก้านะคะตกก้าก็คือหาบก้าแล้วก็ไปวุดวุดวุดไปโยนทิ้งตามในนาเพื่อให้มาดำนาแบบนี้เนาะคือมันเป็นงานที่หนักนะคะก็เลยต้องแบ่งผู้ชายเนี่ยจะต้องทำงานหนักกว่าผู้หญิงนะคะส่วนผู้หญิงก็แค่แบบดำนาไม่ต้องแบบเหนื่อยมากมายเนาะแล้วก็ดำไปอะไรแบบนี้นะคะก็ทุกคนที่สงสัยนะคะว่าทำไมไม่มีผู้ชายดำนาเลยแบบนี้นะคะ ที่ใหม่ถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะแล้วก็มีพี่ๆถามมาอีกท่านหนึ่งนะคะก็ทำไมไอ้ที่มันเป็นม้วนๆอยู่ข้างหลังคืออะไรนะคะก็คือเขาเรียกว่าเตยนั่นเองนะคะเตยเนาะแล้วก็เพื่อกันแดดกันฝนนะคะเตยมีไว้สำหรับเวลาฝนตกเวลาแดดร้อนนะคะแล้วก็เขาก็จะใส่ข้างหลังเราเนาะก็เพื่อกันแดดกันฝนนั่นเองนะคะเนาะก็เคยน้องหอมหนมช่องน้องหอมหนมก็เคยไปถ่ายนะคะวิธีการทำเตยของ หมู่บ้านยางห้าวนะคะเนาะก็คือเคยไปถ่ายอยู่เหมือนกันที่หมู่บ้านนั้นเขาจะทำเตยทำศาสตร์ทำกุ๊บอะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคนก็ไปชมได้เนาะทำเตยนะคะทำเตยนี่คือจะร่มเย็นเนาะจะแบบเขาทำจากธรรมชาตินั่นเองนะคะเขาเรียกว่าเตยนะคะที่เมืองไทยไม่น่าจะมีเนาะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
เพื่อนนะคะเพื่อนจะ กล้านะคะ ทุกคน